สวัสดีวันจันทร์ สวัสดีครับ
ตอนนี้ลูกหนูอ่ะไม่สบายหนักมากเลยอ่ะ ไม่มีเงินซื้อยาให้ลูกเลยอ่ะพี่ แถมตอนนี้หนูก็ยังไม่ได้กินข้าวอ่ะ
น่าสงสารจังเลยเนาะ
ไหนอีกจากค่าเช่าห้องนี้อีก
อืม
แถมสามีก็ยังจะทิ้งไปอีกอ่ะ พี่ช่วยเมตตาหนูหน่อยนะจ๊ะขอร้องละค่ะช่วยหน่อยนะ
นายม้าม่วงลวงตา
เอ๊ะ ทำไมชื่อเป็นผู้ชายนะ หนูไม่ได้หลอกจริงๆนะคะพี่ ลูกหนูไม่สบายจริงๆค่ะ บัญชีของลุงข้างบ้านค่ะเขาเมตตาหนู
โอ้น่าสงสารจังเลยลูก
การขอรับบริจาคแบบนี้อย่าเพิ่งโอนหรือแชร์ต่อเพราะมันอาจจะเป็นบริจาคทิพย์มิจฉาชีพที่มาในรูปแบบที่ทำให้เราสงสารเปิดบัญชีม้ามารับบริจาคสงสารน่ะเข้าใจแต่ดูให้ดีก่อนหาข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนสติค่ะสติ สวัสดีค่ะ หากเจอแบบนี้โทรหาเราศูนย์ช่วยเหลือและจัดการปัญหาออนไลน์ หนึ่งสองหนึ่งสอง ETDA ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อเจอแชร์ข้อมูลในลักษณะที่ขอให้ช่วยบริจาคสงสารน่ะเข้าใจแต่ดูให้ดีก่อนหาข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนเพื่อป้องกันและลดปัญหาก่อนเกิดเหตุ เอ๊ะ เอ๊ะ
ก่อนเชื่อก่อนโอนหรือก่อนแชร์อย่าลืมเอ๊ะ
เจอแจ้งจบพบปัญหามิจฉาชีพออนไลน์โทร หนึ่งสองหนึ่งสอง ETDA โทรสิคะ